อ่าหุ่นพยนต์รุ่นนี้ครับน่าเก็บมากๆครับเป็นหุ่นพยนต์ลวดนะครับสร้างสองร้อยกว่าตนนะครับแล้วก็มีอุดผงเก่านะพี่นะรายการนี้ครับแล้วก็หลวงพ่อท่านเนี่ยเมตตาเจิมแป้งเจิมให้ด้วยนะครับมาเริ่มรายการแรกวันนี้กันเลยนะครับพี่ๆนะวันนี้นะครับผมมีนะครับพระนาคปกวัดโพงามปีสองหนึ่งนะครับหลวงพ่อกวยเสกนะพี่นะมาแบ่งปันกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีมาแบ่งปันนะครับทั้งหมดสององค์นะพี่นะอ่าองค์ที่หนึ่งนะครับองค์นี้เนี่ยจะเป็นสภาพกรุนะครับพระชุดนี้เนี่ยเป็นปกตินะพี่นะเป็นสภาพกรุแบบนี้ครับอ่าเขาปลุกเสกลงกุนะพี่นะในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะพี่นะแล้วก็เปิดกุปลุกเสกครับตอนช่วงปีสามสิบเจ็ดนะครับโดยนะครับหลวงพ่อสิริงดำวัดท่าซุงเนี่ยมาร่วมนะครับเปิดกุปลุกเสกด้วยนะพี่นะรายการนี้ครับอ่าพระนาคปกโพงามนะครับผมมีสององค์พี่องค์ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสภาพกรุนะครับอ่าแล้วก็องค์ที่สองครับองค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะอ่าผงน้ำมันเนี่ยจัดจ้านเลยครับแต่ด้านข้างเนี่ยมีกระเทาะหน่อยนึงนะพี่นะเป็นปกตินะครับอ่าเป็นปกติของพระผงนะครับรุ่นนี้นะพี่นะนาคปกโพงามรุ่นนี้ครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครแล้วก็เกจิชื่อดังเนี่ยร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับปกติเนี่ยผมจะเปิดอยู่องค์นึงนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยนะพี่นะอ่าวันนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นให้ครับเอาไปนะครับองค์ละสองร้อยบาทพอพี่ชุดเนี้ยนะครับ อ่าเอาไปองค์ละสองร้อยครับแล้วก็ชุดนี้เนี่ยเป็นพระนาคปกพิมพ์ลึกนะพี่นะยอดนิยมเลยนะครับพิมพ์ตื้นเนี่ยองค์นึงเนี่ยก็เล่นหากันสองร้อยแล้วพี่องค์เนี้ยพิมพ์ลึกนะครับผมแบ่งให้นะครับเท่ากับราคาพิมพ์ตื้นเลยนะพี่นะอ่าจัดโปรโมชั่นให้ครับก่อนปีใหม่นะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระร่วงกวาดลานนะครับหลวงปู่นะวัดปทุมธารามกันบ้างนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นพระร่วงเนื้อดินนะครับหลวงปู่นะวัดหนองบัวครับท่านนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับที่ร่ำเรียนวิชาตำรับตำราเนี่ยจากหลวงปู่สุขนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะพี่นะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยด้านหลังก็จะเขียนว่าพระร่วงกวาดลานนะครับกวาดเงินทองเข้าบ้านแบบนี้ครับหลวงปู่นะนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับเก้าสิบสองปีหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะพี่นะรุ่นนี้นะครับอ่าน่าเก็บมากๆครับพระร่วงกวาดลานนะครับอ่าเป็นเนื้อดินแบบนี้ครับพี่นะผสมผงว่านเก่าเนี่ยครับว่านร้อยแปดต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับอ่ารายการนี้เนี่ยน่าบูชาเลยนะพี่นะแต่ก่อนเนี่ยองค์นึงนะครับเล่นหากันเนี่ยสี่ห้าร้อยต้องมีครับรุ่นนี้ครับพระร่วงกวาดลานหลวงปู่นะวัดปทุมธารามครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทพอพี่ผมมีมาแบ่งปันนะครับทั้งหมดสององค์นะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับพระร่วงไปแล้วนะครับอ่ามาที่รายการนะพี่นะพระกีบบัวกันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นพระกีบบัวนะพี่นะของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงพ่อวิชัยเนี่ยท่านก็เคยไปร่ำเรียนตำรับตำราเนี่ยจากหลวงปู่นะวัดหนองบัวมาด้วยนะพี่นะอ่าหลวงพ่อวิชัยท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับสามองค์ครูบุรพาจารย์นะครับท่านศึกษาตำราหลวงพ่อกวยครับมาจากหลวงพ่อผานะครับแล้วก็ศึกษาครับการทำผงว่านยาต่างๆเนี่ยมาจากหลวงปู่เย็นหลวงปู่ปรงวัดธรรมเจดีย์นะพี่นะอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นพระกีบบัวครับเนื้อหินอ่อนแกะนะพี่นะอ่ากีบบัวหินอ่อนแกะครับหลวงพ่อท่านเนี่ยไปรับหินวิเศษตรงนี้ครับมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็สั่งช่างฝีมือแกะนะครับรุ่นนี้ครับ อ่ากีบัวยุคต้นปีห้าแปดนะครับหลังจานมือหลวงพ่อวิชัยครับรุ่นนี้ครับอ่าด้านหลังเนี่ยหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับเมตตาจารยันอิมานิให้ด้วยครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยผมเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยให้เลยนะครับเอาไปองค์ละหกร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับพระกีบบัวครับเด่นทางด้านเนี่ยโชคลาภนะครับมหาเสน่ห์ต่างๆค้าขายต่างๆเนี่ยดีมากๆนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับกีบบัวครับปีห้าแปดเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าเป็นกีบบัวเนื้อหล่อชินนะพี่นะสร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้ครับสร้างประมาณนะพี่นะห้าร้อยกว่าองค์นะครับกีบบัวรุ่นนี้ครับเป็นพระกีบบัวครับเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะเนื้อหล่อชินโบราณนะครับอ่าหลวงพ่อท่านเนี่ยเป็นผู้ครับหล่อหลอมนะครับด้วยตัวเองนะครับรุ่นนี้ครับอ่าหล่อหลอมเนื้อชินแบบนี้ครับด้วยตัวเองนะพี่นะมีต่อโค้ดนะแล้วก็ต่อโค้ดชอช้างครับย่อมาจากหลวงพ่อวิชัยอยู่เนี้ยครับกีบบัวยุคต้นนะพี่นะหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นหลังจานนะพี่นะยันอิมานินะครับแบ่งให้นะครับองค์ละหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับเป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะอ่าราคาเนี่ยยังเก็บได้นะพี่นะน่าสะสมเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการหุ่นนะครับหุ่นพยนต์รุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อวิชัยรุ่นรับทรัพย์ปีใหม่หกแปดนะครับอ่าหุ่นพยนต์รุ่นนี้ครับน่าเก็บมากๆครับเป็นหุ่นพยนต์ลวดนะครับสร้างสองร้อยกว่าตนนะครับแล้วก็มีอุดผงเก่านะพี่นะรายการนี้ครับแล้วก็หลวงพ่อท่านเนี่ยเมตตาเจิมแป้งเจิมให้ด้วยนะครับอ่าหุ่นพยนต์ลวดแบบนี้ครับมีอุดมวลสารอย่างเงี้ยน่าเก็บเลยนะพี่นะเอาแบบแบ่งๆให้ละกันพี่เอาไปตนละ หนึ่งพัน บาทพอพี่ตนเนี้ยครับหุ่นพยนต์ลวดนะพี่นะรุ่นรับทรัพย์ปีใหม่สองห้าหกแปดหลวงพ่อวิชัยนะครับน่าสะสมมากๆครับนานๆทีเนี่ยหลวงพ่อท่านนะครับจะจัดสร้างหุ่นพยนต์นะพี่นะเพราะว่าหุ่นพยนต์เนี่ยต้องเสกตามวาระนะพี่นะอ่ารุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อท่านนะครับเสกนะพี่นะนานนับหลายเดือนเลยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับหุ่นของหลวงพี่มหากันบ้างนะครับอ่าวันนี้เนี่ยผมมีหุ่นพยนต์ปั๊มนะครับหลวงพี่มหาวัดเหนือพิมพ์ใหญ่นะครับมาแบ่งปันด้วยนะพี่นะอ่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะจัดสร้างแค่สองพิมพ์ครับคือพิมพ์ใหญ่แบบนี้ครับแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับอ่าพิมพ์เล็กนะพี่นะจะต่างกับพิมพ์ใหญ่เนี่ยเยอะเลยนะครับอ่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาก็จะแช่น้ำมนต์ด้วยนะครับพิมพ์เล็กไม่แช่นะพี่นะอ่ารายการนี้เนี่ยน่าเก็บเลยครับผมจะมีพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะพี่นะอ่าหุ่นพยนต์หลวงพี่มหาวัดเหนือเนี่ยพิมพ์ใหญ่สร้างแค่ ห้าพัน ตนนะครับแล้วก็พิมพ์เล็กสร้างหมื่นตนนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยเอาไปตนละเจ็ดร้อยบาทพอพี่พิมพ์ใหญ่รุ่นนี้นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์เล็กเนี่ยเอาไปตนละสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รุ่นนี้นะครับมีกล่องเดิมให้นะพี่นะหุ่นพยนต์หลวงพี่มหาวัดเหนือนะครับรุ่นนารายณ์มีเงินนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่อิ่มกันบ้างนะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าเหรียญเสมานะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับรายการนี้เนี่ยพี่นะอ่าน่าเก็บเลยครับเป็นเหรียญเสมามหาปราบนะครับหลวงปู่อิ่มนะพี่นะปีหกเจ็ดหลังหนุมานเชิญธงนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าเป็นเหรียญนะครับเสมาครับองค์นี้จะเป็นเหรียญเนื้อชนวนครับลงยาฟินิกซ์สองสีนะครับพี่นะอ่าผมแบ่งเฉลี่ยให้ละกันพี่ผมจะมีนะครับเนื้อชนวนลงยาฟินิกซ์แบบนี้ครับองค์ที่หนึ่งนะครับอ่าองค์ที่สองนะครับอ่าเป็นเนื้อนะครับชนวนเหมือนกันพี่ลงยาแดงขอบขาวแบบนี้ครับอ่าองค์ที่สองนะครับองค์ที่สามครับกระไหล่ สองเค นะครับเลขสองศูนย์นะครับอ่ากระไหล่ สองเค เลขสองศูนย์แบบนี้ครับแล้วก็องค์สุดท้ายครับองค์ที่สี่เนี่ยเป็นเนื้อนะครับอัปปาก้าอ่าเป็นเนื้อทองพระประธานซาตินนะครับเลขหกหกแบบนี้ผมแบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทพอพี่รุ่นนี้ครับเหรียญมหาปราบนะครับหลวงปู่อิ่มนะพี่นะแล้วก็มีกล่องเดิมให้ทุกองค์เลยนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยนะพี่นะอ่าต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระพุทธไสยญาตินะครับอ่าปางโปรดอสุรินลาหูครับพระนอนนะครับรุ่นนี้ครับบรรจุชนวนเก่าองค์ปฐมนะพี่นะอ่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ทันไม่ทันหลวงพ่อสิริงดำเสกแต่มีชนวนเก่าแบบนี้ครับมีนะครับเกศามีจีวรต่างๆเนี้ยครับของหลวงพ่อท่านเนี่ยผสมอยู่ในรุ่นนี้เยอะเลยนะครับอ่าเป็นพระพุทธไสยญาตินะครับปางโปรดอสุรินลาหูนะครับแล้วก็ด้านหลังมีบรรจุชนวนองค์ปฐมแบบนี้ครับแบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยพอพี่รุ่นนี้นะครับเนื้อดินนะครับน่าเก็บมากๆครับรุ่นนี้ครับเด่นทางด้านเนี่ยโชคลาภนะพี่นะเมตตามหานิยมต่างๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่สายหลวงพ่อวิชัยกันบ้างนะครับอ่าวันนี้เนี่ยผมมีพระปิดตานะพี่นะกนกข้างสร้างบารมีนะครับเนื้อดำใบลานนะครับของหลวงพ่อวิชัยเนี่ยมาแบ่งปันกันนะครับนะตอนนี้ปิดตาเนี่ยผมเหลือแค่นี้แล้วพี่เหลือสี่องค์นะครับพี่นะอ่าปิดตากนกข้างหลวงพ่อวิชัยเนี่ยเหลือแค่สี่องค์ครับรุ่นนี้ครับยอดนิยมมากครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยหมดจากวัดไวมากนะพี่นะเป็นพระปิดตาครับของดีนะพี่นะที่นะครับเคยมีคนมองข้ามนะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้นะพี่นะน่าเก็บมากๆครับเป็นรุ่นที่นะครับหลวงพ่อท่านเนี่ยสร้างน้อยครับเพราะว่าสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับในงานอายุวัฒนมงคลหกเมษายนปีหกหกนะพี่นะอ่าด้านหลังเนี่ยมีนะครับยันอิมานิกำกับด้วยครับเด่นทางด้านเนี่ยโชคลาภค้าขายโภคทรัพย์ต่างๆแบบนี้นะครับพี่นะอ่าแล้วก็โรยผงเจ้าแบบนี้ครับแบ่งให้องค์ละสองร้อยพอพี่ผมเหลือแค่สี่องค์สุดท้ายแล้วนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับปกโพนะครับของหลวงพ่อวิชัยปีห้าหกเนี่ยก็มีนะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้ครับพี่นะปกโพเนื้อทองนพเก้านะครับผสมมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยนะครับอ่าด้านหลังยันแม่ทัพใหญ่แบบนี้เอาไปองค์ละร้อยห้าสิบบาทพอพี่รุ่นนี้นะครับปกโพย้อยนะพี่นะปกโพเก้าใบนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนาคปกนะพี่นะวันนี้เนี่ยผมมีนาคปกนะครับของหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะกับนาคปกหลวงพ่อคูณเนี่ยมาจับคู่แบ่งปันให้นะครับอ่าปกนะครับอ่าหลวงพ่อคูณเนี่ยเป็นปกเก้าสิบปีนะครับปกหลวงพ่อท่านเขียวเนี่ยอ่ารุ่นเนี้ยนะพี่นะหลวงพ่อท่านเขียวเนี่ยปลุกเสกนะครับพี่นะในนามนะครับวัดห้วยเงาะปีห้าเก้าเนี่ยครับเอาไปคู่ละสองร้อยบาทพอพี่คู่นี้ครับผมเหลืออยู่คู่เดียวครับปกหลวงพ่อคูณกับปกหลวงพ่อท่านเขียวนะพี่นะเนื้อทองเหลืองทั้งคู่เลยนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะพี่นะเหรียญตะกรุดเมนะครับเหลืออยู่เหรียญเดียวแล้วนะครับตะกรุดเมครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับออกปีห้าหกไม่ทันหลวงพ่อท่านเสกนะครับอ่าไม่ทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสกครับแต่นะครับรุ่นนี้เนี่ยมีชนวนเก่าครับแล้วก็เป็นเหรียญนะพี่นะสะท้อนสิ่งไม่ดีนะครับเท้ามหาชมพูแบบนี้ครับแล้วก็นะครับอ่าด้านหน้าเนี่ยเป็นเหรียญนะพี่นะตะกรุดเมแบบนี้ครับพี่นะป้องกันภัยต่างๆดีมากนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแบ่งให้นะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับอ่าแบ่งให้เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะอ่าตะกรุดเมไปแล้วครับต่อมาเลยครับมาที่รายการล็อกเก็ตดาวนะครับ รุ่นมหาเศรษฐีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะพี่นะอ่าล็อกเก็ตดาวรุ่นนี้เลขห้าด้วยนะครับเลขหลักเดียวครับเป็นล็อกเก็ตแจกกรรมการนะครับอ่ามีปั๊มยันนะเศรษฐีนะครับมีนะครับออกเลขห้าเนี่ยชัดเจนครับรุ่นนี้ครับเป็นล็อกเก็ตดาวฉากสีแดงนะครับรุ่นนี้ครับสร้างน้อยมากนะครับอ่าสร้างน้อยมากนะพี่นะเขาจะปกติเนี่ยจะจะพบเจอแต่นะครับล็อกเก็ตฉากสีฟ้าสีน้ำเงินนะพี่นะอ่าเอาเนี้ยสีแดงเนี่ยจะเป็นรายการแจกกรรมการนะพี่นะแล้วก็มีฝังเพชรล้อมรอบเลยนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยพอพี่ปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละสามร้อยห้าสิบนะพี่นะอ่าวันนี้จัดโปรให้ครับแบ่งให้องค์ละสองร้อยครับผมได้มาเกินนะพี่นะเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับรายการนี้ครับล็อกเก็ตดาวครับกรรมการครับของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่นะนะครับรายการนี้ครับอ่าเป็นเหรียญหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะครับอ่ารุ่นสร้างเจดีย์แบบนี้พี่นะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้น่าเก็บมากๆครับเหรียญหลวงปู่นะนะพี่นะเกจิชื่อดังสายหลวงปู่สุขนะครับวันนี้เนี่ยผมจับคู่แบ่งให้ครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่นะแบบนี้ครับสร้างเจดีย์ปีสามเจ็ดนะเอาไปคู่กับเหรียญไหว้ครูครับเอาไปคู่กับเหรียญไหว้ครูนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แบบนี้ครับอ่าคู่นี้เนี่ยผมแบ่งให้คู่ละสองร้อยบาทพอพี่เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะพี่นะเกจิชื่อดังสายหลวงปู่สุขนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับพอพานมหัศจรรย์ก็มีนะครับอ่าพอพานเนี่ยผมมีนะครับตัวเล็กๆแบบนี้ครับพี่มาแบ่งปันนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะพี่นะที่เหลือเนี่ยผมจะเหลือนะครับพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดแล้วนะพี่นะเหลือตัวใหญ่ๆแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะครับอ่าตัวเล็กเนี่ยผมมีแค่สี่ตัวนะพี่นะคัดมาแบ่งปันนะครับอ่าตัวเล็กเนี่ยน่าเก็บมากๆครับตัวเล็กนะพี่นะกระทัดรัดนะครับแล้วก็สร้างแค่แปดร้อยตัวพี่อ่าสร้างแค่แปดร้อยตัวครับพอพานรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะอ่ามีหลายๆท่านสับสนนะครับอ่าพอพานรุ่นนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อวิชัยพี่แล้วก็นะครับหลวงพ่อท่านเนี่ยผูกนะครับได้คล้ายๆของหลวงปู่เย็นเลยพี่เพราะว่านะครับท่านเนี่ยร่ำเรียนวิชาการผูกพอพานแบบนี้ครับมาจากหลวงปู่เย็นนะพี่นะตอนท่านเนี่ยบวชเป็นสามเณรนะครับอ่าผมเหลือสี่ตัวครับตัวเล็กนะพี่นะเอาไปตัวละสี่ร้อยห้าสิบพอพี่รุ่นนี้ครับพอพานมหัศจรรย์นะพี่นะของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับอ่าหรือว่าเพิ่มตังค์หน่อยนึงพี่อ่าเพิ่มตังค์หน่อยนึงเนี่ยได้ตัวใหญ่ไปครับตัวใหญ่เนี่ยผมแบ่งให้ตัวละห้าร้อยพอพี่รุ่นนี้นะครับอ่าเพิ่มตังค์หน่อยนึงเนี่ยผมให้ตัวใหญ่ไปละกันนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญบาทตาคุดนะครับของหลวงพ่อวันนะพี่นะ ไม่ต้องเสกก็เข้มขลังนะครับ รุ่นนี้ครับอ่าเป็นเหรียญบาทตาคุดนะพี่นะต่อโค้ดนะต่อโค้ดหลวงพ่อหวันมาเนี่ยครับปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อเสกในปีห้าเก้านะครับเหลืออยู่เหรียญเดียวครับแบ่งให้เหรียญละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นครับรายการนี้ครับอ่าเหรียญหนึ่งบาทตาคุดหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการสร้อยนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นสร้อยกะลาตาเดียวเหลืออยู่เส้นเดียวเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับอ่าสร้อยกะลาครับแล้วก็หัวช้างเนี่ยเป็นงานเรซินจานมือหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับแบ่งให้เส้นละร้อยห้าสิบครับรายการนี้ครับปีหน้าเนี่ยผมขอปรับราคาแล้วนะพี่นะราคานี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับณตอนนี้ผมไปถามชุดใหม่เข้ามาเนี่ยพี่ราคานี้ไม่ได้แล้วนะพี่นะราคานี้เป็นรายการที่ผมเฉลี่ยมาแบ่งปันนะพี่นะอ่ามีเส้นเดียวครับมาแบ่งปันนะพี่นะปีนี้เนี่ยแบ่งให้เส้นละร้อยห้าสิบอยู่นะครับปีหน้าเนี่ยผมจะปรับราคาแล้วนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะพี่นะเหรียญนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญนะครับพี่นะเจ้าพ่อพญาแลนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะพี่นะรุ่นประวัติศาสตร์ไตรภาคีนะครับสร้างศาลหลักเมืองและหอชัยภูมินะพี่นะจังหวัดชัยภูมินะครับรายการนี้ครับอ่าเป็นเหรียญเจ้าพ่อนะพี่นะอ่าเจ้าพ่อพญาแลนะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงครับเหลืออยู่เหรียญเดียวครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยนะครับรายการนี้ครับน่าเก็บมากๆครับพี่นะเจ้าพ่อพญาแลเนี่ยถือว่าเป็นวีรชนนะพี่นะอ่าวีรชนผู้นำทัพไปสู้รบแบบนี้ครับอ่าเอาไปเหรียญละสองร้อยครับเหรียญนี้เป็นรายการนะพี่นะเหรียญเนี่ยแกะบล็อกโบราณครับแล้วก็ห่วงเชื่อมเงินนะครับรายการนี้ครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับเจ้าพ่อพญาแลไปแล้วครับมาที่รายการของหลวงปู่พิงกันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญมหาเศรษฐีแปดแปดหลวงปู่พิงขันติพะโลนะครับอ่ารายการนี้น่าเก็บมากๆครับเป็นเหรียญแกะบล็อกโบราณเหมือนกันนะครับหลวงปู่พิงท่านเนี่ยไปร่ำเรียนตำรับตำราเนี่ยจากนะครับพี่นะหลวงพ่อทบวัดชนแดนมานะพี่นะอ่าแล้วก็ท่านสืบสายเนี่ยหลวงพ่อเดิมมาด้วยนะครับหลวงปู่พิงครับเกจิชื่อดังจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับรุ่นมหาเศรษฐีแปดแปดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับรายการนี้ครับหลังยันห้าครับเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญหลวงปู่พิงนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับหลวงพ่อวันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับเหรียญเสมามหาปราบหลวงพ่อวันนะพี่นะอ่าองค์นี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองพระประธานนะครับอ่าเนื้อทองพระประธานด้วยนะครับอ่าเหลืออยู่เหรียญเดียวเหมือนกันครับแบ่งให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะเหรียญมหาปราบแบบนี้ครับเสมามหาปราบปีหกสองหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะอ่าต่อมาครับมาที่รายการครับเหรียญชัยมงคลเนื้อตะกั่วครับอ่าชัยมงคลเนื้อตะกั่วครับหน้ากากทองพระประธานแบบนี้ครับจองวัดสามร้อยครับปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละสองร้อยครับวันนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบพอพี่รุ่นนี้ครับ อ่าแบ่งให้องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรุ่นนี้ครับหลังหนุมานเชิญธงนะครับเหรียญชัยมงคลหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญมหาปราบนะครับรุ่นสองนะครับอ่าปีหกสามครับรุ่นนี้เป็นรุ่นย้อนยุคมหาปราบรุ่นแรกปีห้าปีห้าหกนะพี่นะอ่าย้อนยุคมหาปราบรุ่นแรกปีห้าหกแบบนี้ครับอ่าย้อนยุคนะพี่นะเหรียญปีห้าหกแบบนี้ครับรุ่นนี้เนี่ยทันตัวหลวงพ่อหวันท่านปลุกเสกเป็นวาระสุดท้ายนะครับอ่าเป็นรุ่นนะพี่นะสมทบทุนนะครับอ่ารักษาพยาบาลหลวงพ่อหวันแบบนี้นะพี่นะอ่าองค์นี้เนี่ยจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำครับวันนี้ผมมีเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้ครับมาแบ่งปันนะพี่นะจำนวนสองเหรียญนะครับอ่าทองแดงรมดำเนี่ยมีสองเหรียญครับพี่นะเอาไปเหรียญละร้อยห้าสิบครับแล้วก็ทองเหลืองมีเหรียญเดียวนะครับอ่าทองเหลืองเนี่ยมีเหรียญเดียวครับเอาไปเหรียญละร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเหรียญเนี้ยครับอ่าเหรียญมหาปราบนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะพี่นะรายการนี้เนี่ยพี่น่าเก็บมากๆครับอ่าปีหกสามนะพี่นะอ่าย้อนยุครุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ทันตัวหลวงพ่อท่านเสกนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญนะครับอ่ารุ่นนี้เป็นเหรียญนะพี่นะหยดน้ำนะครับประสบการณ์ฟ้าผ่าไม่เป็นไรนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะเนื้อทองเหลืองครับหลังยันกระบองไขว้นะครับรุ่นนี้เนี่ยประสบการณ์โด่งดังมากนะพี่นะอ่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยแต่ก่อนนะครับหลวงพ่อท่านเนี่ยแจกให้กับผู้ที่มากราบหลวงพ่อท่านนะครับอ่าแล้วก็พอมีประสบการณ์เนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยพี่เคยนะครับเล่นหากันถึงเหรียญละพันเลยนะครับเหรียญหยดน้ำนะครับฟ้าผ่าปีห้าสี่ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนเจ็ดเจ็ดปีนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยบาทพอพี่ผมมีสองเหรียญนะพี่นะอ่าแบ่งให้เหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะพี่นะอ่าพระเจ้าห้าพระองค์ของหลวงปู่พิงครับองค์นี้จะเป็นเนื้อใบลานฝังตะกรุดเงินนะครับหนึ่งดอกแบบนี้ครับอ่าหลวงปู่พิงปีหกหนึ่งนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับหลวงปู่พิงนะครับแล้วก็นะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยมาร่วมเสกด้วยนะครับแบ่งให้องค์ละร้อยห้าสิบบาทครับพระเจ้าห้าพระองค์แบบนี้พี่นะหลวงปู่พิงขันติพะโลนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญมหาเศรษฐีของหลวงปู่นนท์กันบ้างนะครับเหลือไม่กี่เหรียญแล้วพี่รุ่นนี้ครับปีห้าแปดนะครับเหรียญมหาเศรษฐีนะครับหลวงปู่นนท์วัดนะครับสำนักสงฆ์เขาพานทูบนะพี่นะจังหวัดประจวบนะครับรายการนี้ครับสายเหนียวเมืองประจวบนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อนนท์นะครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละสองร้อยนะครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญสวยแกะบล็อกคมเลยนะพี่นะเหรียญนะครับหลวงพ่อนนท์วัดเขาพานทูบนะพี่นะเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญนะครับรูปหล่อนะพี่นะหลวงพ่อวันเนี่ยก็มีนะครับรุ่นมหาปราบไตรจักรเนื้อตะกั่วครับอ่าเป็นรูปหล่อยอดนิยมนะพี่นะปีหกศูนย์นะครับรูปหล่อมหาปราบไตรจักรนะพี่นะหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรเนื้อตะกั่วเนี่ยเอาไปองค์ละสองร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับอ่าแบ่งให้องค์ละสองร้อยนะครับมีรันเลขชัดเจนนะครับรายการนี้ครับอ่าองค์นี้เลขนะพี่นะเจ็ดเก้าด้วยนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญเสมารุ่นสองนะครับอ่าเสมารุ่นสองครับรุ่นนี้แต่ก่อนเล่นหากันองค์นึงเกือบพันเลยนะครับอ่าเสมารุ่นสองนะครับหลังยันกระบองไขว้หลวงพ่อวันเนี่ยเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบพอพี่เหรียญเนี้ยครับอ่าออกปีห้าสี่นะพี่นะอ่าเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็รายการสุดท้ายครับมาที่รายการสิงแกะนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นสิงแกะของนะพี่นะอ่าสิงแกะของหลวงปู่พิงค์นะครับขันติพโลนะครับแกะมาจากกระดูกช้างนะครับอ่าสิงแกะเนี่ยสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวครับแล้วก็มีรันเลขกำกับชัดเจนเนี่ยทุกตัวเลยนะครับพี่นะอ่ามีรันเลขชัดเจนแบบนี้ครับกำกับเนี่ยทุกตัวนะครับหลวงปู่พิงค์ท่านนะครับปลุกเสกพร้อมกันกับนะพี่นะสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะพี่นะอ่าหลวงพ่อพัดเนี่ยมาร่วมเสกให้ด้วยครับเอาไปตัวละสองร้อยนะพี่นะสิงแกะนะครับหลวงปู่พิงค์นะพี่นะอ่าโอเคนะครับพี่ๆวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่ๆครับเพียงเท่านี้นะพี่นะอ่าชอบรายการไหนนะครับแคปรูปรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมนะพี่นะทางช่องทางไลน์ได้เลยครับพี่อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆนะ